มีแต่กิ่งอย่างเงี้ยโดโดขึ้นมา เราไม่ได้กำจัดหญ้าออกครับ จริงๆแล้วเขายังไม่ตายนะครับ ปลูกพยุงสิบต้นสุดท้ายนี้เสร็จก็คงต้องหยุดปลูกไปก่อน เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ผมคิดว่าตายแล้ว เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนี่ใส่เยอะ
ใส่
ไม่ใส่ปุ๋ยด้วย พยุงไทยเนี่ยครับเป็นไม้มงคลด้วยนะครับ
มันเปลี่ยนวิถีการทำเกษตรมันเปลี่ยนไป แล้วอย่างอยากจะทำป่าไว้ให้ทุกหลานด้วย ลูกหลานจะได้ไม่ลำบาก
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการฟาร์มฟิตพิชิตอ้วนนะครับ ด้วยความอ้วนของผมนะครับทำให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งปัญหาสุขภาพแล้วก็ปัญหาการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ผมก็เลยอยากจะหาวิธีลดความอ้วนนะครับ โดยใช้วิธีการออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ได้เพิ่มสีเขียวให้กับโลกใบนี้ไปด้วยพร้อม ๆ กันเลยครับ แล้วการออกกำลังกายวันนี้ของผมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีคุณแม่ผมมาช่วยด้วย ก็คือการปลูกต้นพยุงไทยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ฝนมาแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้มาปลูกต้นพยุงไทยกันครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะมีคุณแม่ผมมาช่วยปลูกนะครับ เป็นการปลูกซ่อม ก็คือปลูกทดแทนต้นที่ตายพอแรงจัดแล้วครับ ฝนเพิ่งมาครับโอ้โหโอเคครับ เดี๋ยว นี่ต้นพยุงไทย เป็นไม้มงคลของไทยครับ แล้วก็เนื้อไม้นี่ดีมากเลยครับ
สูงกับเมตรห้าสิบแล้วสามสิบ
ไป ลุยกันเลย ดูนะครับเพื่อนๆ ต้นไม้ที่ผมคิดว่าตายไปแล้ว ผมก็เลยไม่ได้สนใจมันแต่ที่ไหนได้ครับ ดู รอด แล้วก็เขาก็แตกกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ ตามตามต้นนะครับ เห็นไหมครับผมเล็กๆเนี่ยใบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อ โอ้โห สุดยอดครับ ต้นอะไรเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วครับเขา
ส่งก็อยู่ป่าจริง
ใบมันยัง ยังไม่งอก ใบใบเขายังงอกไม่เต็ม เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเขาคือต้นอะไร ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่ผมคิดว่าตายแล้วดูนะครับ ใบแห้งอย่างนี้ แล้วก็ดูต้นเขาเนี่ย มีแต่กิ่งอย่างเงี้ย โดโดขึ้นมา จริงๆแล้วเขายังไม่ตายนะครับ ดูนะครับ ดูที่ปลายปลายของกิ่ง โอ้โห แล้วไล่ดูครับ ไล่ดูนี่ เห็นเขียวๆไหมครับ ยังไม่ตาย บางต้นเนี่ยผมก็ข้ามนะครับ ไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำเขา ก็นึกว่าเขาตายไปแล้ว ต้นไม้นี่เขาอะดิ้นรนเอาชีวิตรอดอ๋อสุดยอดนี่ครับ ปลูกต้นพยุงนะครับ ก็เดี๋ยวปลูกกันง่าย ๆ เลย ก็ผมมีหน้าที่ขุดหลุมแล้วก็คุณแม่เขาก็จะเป็นคนปลูก แล้วสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาหญ้าที่อยู่รอบๆนี่ครับ ปิดโคนต้นไว้ เพื่อเผื่อฝนเขาขาดช่วงอีกเราจะได้ไม่ขาดน้ำครับเนี่ยแล้วก็รดน้ำไว้ด้วย เพื่อความชัวร์
แต่ไม่ต้องปิดใกล้เกิน
ฮะ
เพราะเดี๋ยวหญ้ามันเน่าแล้วจะทำให้รากเน่า
อ๋อก็คือจะจะไม่ปิดใกล้โคนต้นเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
ให้ห่าง
จะทำให้รากเน่าได้ครับแล้วก็ทำให้เป็นที่อยู่ของแมลงด้วย นี่ปิดอย่างนี้เลยแล้วก็ใช้หญ้าที่อยู่รอบๆแปลงเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราไม่ได้กำจัดหญ้าออกครับ
หญ้ามันเป็นมิตรกับเรา มันเป็นมิตรกับพืช
จริงๆต้นพยุงไทยเนี่ยครับเป็นไม้มงคลด้วยนะครับเป็นหนึ่งในเก้าไม้มงคลของไทย แล้วก็ เป็นต้นที่เขาเรียกว่าปลูกเพื่อเป็นมรดกครับเพราะว่าจริงๆเขาโตช้าทนแล้งก็จริงแต่โตช้ามากๆครับกว่าจะใช้ได้เนี่ยก็น่าจะประมาณสามสิบปีขึ้นไปเพราะว่าพยุงเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาส่วนของแก่นของเขาไปในตัวด้วยแล้วก็กว่าจะใช้ได้ก็นั่นแหละครับเป็นไม้อนาคตจริงๆแต่ก็อย่างน้อยเราก็ได้ใช้ร่มเงาของเขาแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากใบนะครับจริงๆพยุงนี่ก็ใบเขานี่ก็มีประโยชน์มากคล้ายๆกับต้น ก้ามปูหรือต้นฉำฉาครับคล้ายๆกัน แมลงปอไม่รู้มาจากไหนครับเต็มไปหมดเลยระหว่างที่ผมนั่งพัก อยู่รอบตัวผมเลยครับ บินไปบินมากัน <laughs> มาลุยกันต่อครับกับภารกิจปลูกต้นพยุงไทยเรามาปลูกซ่อมบางต้นที่เขาตายนะครับก็มีหลายต้นที่เขารอดต้นรอดๆเนี่ยมันมันก็ไม่น่ารอดเดี๋ยวเรา มาลุยกันเลยครับ ดินในฟาร์มของผมเนี่ยก็จะเป็นดินทรายพอเป็นดินทรายแล้วเนี่ยพอฝนทิ้งช่วงก็เจอปัญหาดินเนี่ยแห้งเลยครับเนี่ยเนี่ยครับคือปัญหาที่ในที่ดินของผมเพราะว่าดินทรายเนี่ยอุ้มน้ำไม่ค่อยอยู่ปลูกไปนะถ้าเจอปัญหาฝนทิ้งช่วงก็ก็ไม่รอดผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องปลูกไปแล้วก็รดน้ำไปด้วยต้องหิ้วน้ำมาอีกเหนื่อยเป็นสองเท่าโอเคครับเดี๋ยวผมปลูกพยุงสิบต้นสุดท้ายนี้เสร็จก็คงต้องหยุดปลูกไปก่อนจนกว่าจะมีฝนตกหนักๆนานๆมาอีกสักรอบหนึ่งครับเคลุยเลย ดินแข็งมากเลย
ดินมันเสียด้วย
สุดยอด
ดินมันทำมันอยู่ไง ดินมันเสีย
เมื่อก่อนนี่ตรงนี้เนี่ย คุณแม่เขาให้เช่าปลูกมันก็เลย อย่างที่เห็นนะครับดินก็แข็งปลูกมันสำปะหลังนี่ใช้สารเคมีทุกอย่างครับดินก็
ดินเสีย
เป็นก้อนอย่างเงี้ย มัน
สารอาหารไม่มี
มันไม่มีอะไรเลยครับ โอเคลุยกันต่อครับ เมื่อก่อนในที่ที่ดินตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะมันอุดมสมบูรณ์กว่านี้ไหม
โอ้ยอุดมสมบูรณ์
เป็น
สมัยแม่เด็กๆเนี่ย มีปลูกแตงทงแตงไทยแล้วอย่างหนึ่งมันเปลี่ยนวิถีการทำเกษตรมันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนนี้จะมีปลูกถั่วลิสงด้วยตรงนี้เพราะว่ามันเป็นดินทรายไง
อ๋อ
ปลูกถั่วลิสงแล้วก็มีปลูกแตงไทย
อ๋อ
แตงไทยนี่มันจะปลูกช่วงเนี่ยหน้านี้แล้วมั้งหน้านี้แหละ
พวกแตงไทยแตงโมอะไรพวกนี้ก็ปลูกได้หมดเนาะ
เออ อ่าอ่าปลูกได้หมด
โอ้
แตงไทยแตงโมเอ้แตงไทยแต่ส่วนมากเป็นแตงไทย
เมื่อก่อนนี่แม่แม่มาปลูกเองไหมหรือว่ามาปลูกแบบ
แตงโมเขาไม่ มายะพวกยายพวกแม่
อ๋อพวกยายพวกแม่ก็คือ
อืม
เหมือนก็เหมือนกับตอนนี้เรามาปลูกต้นไม้กันก็มีผมมาช่วยอะไรอย่างนี้เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนี่ใส่เยอะไหม
อ่า ใช่ ไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ปุ๋ยด้วย
ไม่ใส่
โอ้แล้วตอนเนี้ยถ้าถ้าดินตอนเนี้ยเอาไปปลูกอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ พูดง่ายๆเกษตรกรมันเชื่อไปแล้วว่าว่าจะต้องทำแบบแบบที่เขาโฆษณากันนะแต่ก็
ใช้สารเคมีอะไรพวกนี้
อ่าใช่พอเชื่อไปแล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนได้ หลังจากนั้นแม่ก็ไม่ได้มาทำเพราะเรามัน
ทำธุรกิจอะเนาะ
ทำธุรกิจส่วนตัว
อ่าทำธุรกิจกันก็
แต่ว่าแม่มีความรู้พวกนี้เพราะว่าเรารู้แล้วเราก็เอนตี้มาตลอดก็แนะนำเขาแต่มันก็ทำไม่ได้ จนมาปัจจุบันเนี้ยเรา
อืม
บอกตรงว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คิด แล้วอย่างอยากจะทำป่าไว้ให้ทุกคน
ก็
แล้วก็ให้ลูกหลานด้วย
อ่า
ลูกหลานจะได้ไม่ลำบากเพราะว่าทำธุรกิจอะ เดี๋ยวนี้มันยากเพราะเราถูกนายทุนน่ะทุนใหญ่อะ มันมาเหมือนกับว่า มาไม่ค่อยให้โอกาสเราอะ
อืม
มันยาก
อืม
เพราะเขาทุนมันเยอะไง บอกตรงว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดแล้วอย่างอยากจะทำป่าไว้ให้ทุกคน
เออ
แล้วก็ให้ลูกหลานทำธุรกิจอะเดี๋ยวนี้มันยากเพราะเราถูกนายทุนน่ะมาไม่ค่อยให้โอกาสเราอะมันยาก มันยาก
อันนี้ก็เป็นอีกต้นนะครับที่ตาย <laughs> ไม่รอด เนี่ยครับ ตายแล้ว เนี่ยไอ้พวกถ้าเจอแบบ เอ่อพืชที่มันเป็นเถาๆอย่างเงี้ยรีบเอาออกนะครับเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวมันจะมาเลื้อย เลื้อยพันต้นไม้ของเราครับจะตาย
ต้องไล่ตัดเต็มที่ เต็มที่นะงานยังเยอะนะ
นะครับ
เต็มที่เลย
เนี่ยมันมีเยอะเลยครับเดี๋ยวเป็นภารกิจต่อไปครับไล่ไล่กำจัดอันนี้
งานเยอะ
ก็คาดหวังว่าจะรอด แล้วไม่ใช่เทวดาเห็นว่าฝนทิ้งช่วงไปนานขนาดนี้ไม่ใช่แบบตกไม่ลืมหูลืมตานะครับดูด้วยนะเทวดานะฝากไว้ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ ที่ไม่น่ารอด เรียกว่าไม่น่ารอดดีกว่า ก่อนฝนจะตกลงมานี่เขา เขาไม่มีใบด้านบนนะครับมีแต่กิ่งก้านโดเดไว้นะ แต่ก็ รอดมาได้ <laughs> โอเคไหนๆก็รอดแล้วเจตนารมณ์ที่ยังอยู่ เราก็ต้องดูแลเขาไปครับ จบแล้วครับภารกิจวันนี้ครับหนึ่งชั่วโมงกับสิบเอ็ดนาทีครับเขาผ่านไปได้ เจ็ดร้อยกิโลแคลโอเคครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับภารกิจปลูกต้นพยุงไทยครับ <laughs> เป็นไงบ้าง
นะ
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยแต่มีความสุข
เนี่ยแต่มีความสุขเนาะก็คือ
<laughs> เหนื่อยกับฝนเรียกว่าเหนื่อยนะไม่เหนื่อยกับอะไรเหนื่อยกับฝนฝนมันไม่ตกเราให้เราอะ
ครับ เนี่ย ตอนนี้นี่ก็เหมือนกับว่าเนี่ยลม
<laughs> อ่าแต่ลม
เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมครับเนี่ยลมกำลังพัดเลยนะครับเนี่ย
แต่ลม ลมพัด
แล้วก็มีเมฆมีอะไรนะครับคอยช่วยลุ้นกันด้วยนะครับว่าจะมีฝนมาตกตกมาให้เราหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้มาเหนื่อยกันอีกรอบ
เหนื่อย
เออเหนื่อยต้องเหนื่อยแบกน้ำมาอีกรอบหนึ่ง
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแบกน้ำอีกดูแล้วอะ
ระบบน้ำก็ไม่มี
เออ
<laughs> เอ่อนอกจากที่เราได้มาปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยเราก็ผลพลอยได้ของเราก็คือการได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับยังไงก็ให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไปด้วยนะครับ Farm Fit ครับ โอเคครับบ๊ายบายเพื่อนก่อนเจ๊
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> บายครับ